สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการโคกหนองนาพาเพลิน EP ที่ 8 กันแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงของคุณน้าจิตรดานะคะ เดี๋ยวให้คุณน้าจิตรดาแนะนำตัวนะคะ แล้วก็แนะนำพื้นที่ได้เลยค่ะ
ค่ะ น้าจิตรดาเป็นจิตนะคะ ตอนนี้ก็ทำโคกหนองนา จำนวน1ไร่ ก่อนที่จะมาทำโคกหนองนาก็คือ เข้ารู้จักทาง ผู้ใหญ่บ้านที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลนี่นะคะ แล้วก็ เหมือนแบบ ตอนนั้นกลับมาจากกรุงเทพ แล้วก็มา ไม่รู้จะมาทำอะไร ตอนแรกก็มาปลูกต้นไม้อะไรเมื่อก่อนสมัยก่อนแม่เขายังอยู่ แม่เขาก็ชอบพาปลูกต้นนู้นต้นนี้ก็เลยมาปลูก ปลูกไปปลูกมาแล้วก็ ตอนนั้นลูกเล็ก เราไม่มีรายได้เนาะ ก็ ปลูกผักเริ่มปลูกผักก่อนแต่แรกอะปลูกผักแล้วก็ ปลูกต้นไม้ปลูก ต้นไม้พื้นบ้านที่เขาทำกันที่บรรพบุรุษทำไว้คือมะกรูดมะนาวส้มโอ กล้วย แล้วก็มะพร้าว ก็ เริ่มมาทำตรงนี้ก็ มีรายได้ได้กินได้ใช้ได้แบ่งพี่ป้าน้าอา พวกผักกล้วยอะไรนี่นะคะ คือมีอะไรเราก็แบ่งกัน
ค่ะเดี๋ยวให้คุณน้าจิตรดานะคะ พาเยี่ยมชมแปลงนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อันนี้ร่องของไส้ไก่ค่ะ ของไส้ไก่ก็ ให้สำหรับแบบ น้ำขังหรือว่าน้ำถ้าทางขอบ ทางนี้ก็จะให้สูงหน่อยแบบ สูงแบบสไลด์ลงไม่ ให้ดินพัง แล้วก็ จะคุมฟางนี่กันหญ้าขึ้น แล้วก็บริเวณขอบของไส้ไก่นี่เราสามารถปลูกผักปลูกอะไรได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ <laughs> ลงไม่หมดเลย ค่ะ อันนี้กำลังเริ่มปลูก อันนี้ก็ปลูกแล้ว ปลูกคือ เราปลูกมันแบบ มันให้มันสลับกันอ่ะ พวกมะเขือ กะเพราพริกหรือว่า อะไรหยอดแตงกวาแตงไทยอะไรคือให้มันสลับไม่ให้มันเป็นอย่างเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกได้เพราะว่า เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็คือถือว่าใช้การผสมผสานการปลูกป่า 5 ระดับถูกต้องไหมคะ
ใช่ผสมผสาน ใช่ค่ะ แต่ว่าคืออย่างเดียวอ่ะ สมมุติว่า ถ้าหนอนมันกินต้นนี้มันกิน ของต้นนี้มันก็อยากจะไปกินที่มันเคยกินอยู่ประมาณนั้นนะมัน ตอนนี้ถ้าไปเจอต้นอื่นมันไม่ใช่ที่กินแล้วมันก็จะหยุดประมาณนี้ อย่างชะอมนะคือเรา เสียบเสียบเสียบให้มันแตกแล้วเราคือเราตัดยอดมันคือได้เรื่อยอ่ะ3 วัน ถ้ามันโตแล้วมันสมบูรณ์แล้ว3 วันเราจะตัด1 ครั้ง รายได้ประมาณเฉลี่ยแล้ว วันละ200
จ้ะนะ
ชะอมสุดท้ายนี้ป้าก็ขอขอบคุณเนาะหน่วยงานทาง
เฉพาะชะอม
ของพัฒนาชุมชนที่เข้ามาได้ดูแลแล้วก็ให้ความรู้เนาะแล้วก็ มีโอกาสให้ป้าได้ทำโครงการโคกหนองนาตรงนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณจ้ะ สวัสดีจ้ะ
สำหรับ EP หน้านะคะ เราจะไปพบกันที่แปลงไหนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ